สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook และ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกหก ครับ ไม่ไม่ถึงร้อยชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ครับ สภาพสวยมากครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีอุปกรณ์ให้สามชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ไม่เคยปั่นครับ รอยมาร์กสีสันยังอยู่หมดนะ นะครับ ตัวนี้ไมล์เก้าสิบ เก้าสิบจุดเอ่อเก้าสิบชั่วโมงครับตัวนี้ครับ สภาพสวยเดิมๆทุกจุดนะครับ ล้างน้ำเราขายเลยนะตัวนี้ครับ ยางก็ดีทั้งสี่เส้นครับ นี่ครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับ รถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินก็ได้ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับนี่ครับ สีผานหน้ายังไม่ถลอกเลยนะครับนะ คันนี้ล้างน้ำแล้วขายเลยครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ รถปี หกหก ครับคันนี้ครับ ครับทำงาน เก้าสิบ ชั่วโมงครับ สวยมากครับ อุปกรณ์มีให้ สาม ชิ้นครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพรพาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ถอยหลังมาเลย วิ่งดีไม่มีหอนครับ รถปี หกหก นะคันนี้ครับ ไมล์เก้าสิบ ชั่วโมงครับ สวยมาก อุปกรณ์มีให้ สาม ชิ้นเลยครับ มีใบมีดไรหน้า และก็ผานหลัง แล้วก็โรตารี่ด้วยนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ